มา ห่างหายไปนานเลยครับ กลับมาแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Little Witch Nobeta นะ อ่า แม่มดน้อยโนเบตะนั่นเอง ซึ่ง เป็นเกมภาษาไทยนะ ผมเห็นแล้วผมว้าวมาก เฮ้ย เกมภาษาไทยเดี๋ยวนี้เริ่มมีเยอะแล้วนะ ไม่ใช่ว่ามีน้อยนะ ไม่ใช่ว่าแบบต้องไปลงมอดเองนะ เออ เกมภาษาไทยเลย คนสร้างเขาใส่ใจกับภาษาไทยเราด้วย ดีใจมาก แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งผมอยากชี้แจงก็คือ ผมไม่ค่อยมีเวลาลงคลิป เนื่องจากว่าไม่ใช่ว่าไม่มีเวลา มีเวลาแต่ว่าร่างกายไม่พร้อม แล้วก็สภาพแวดล้อมไม่พร้อมเนาะหนึ่งคือทำงานเสร็จแล้วก็กลับมาก็ไม่มีเสียงจะอัดคลิปสองพอมีมีเสียงอะไรพร้อมแล้ว แต่ว่ามีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆก็คือข้างบ้านบริเวณรอบๆเขาก็สังสรรค์กินเหล้าปาร์ตี้เฮฮาของเขาเนาะก็เกิดเสียงดัง แต่ว่ามันก็ไม่ได้เดือดร้อนต่อการนอนต่อการอะไรเนาะแต่ว่าเสียงมันจะเข้าไมค์แค่นั้นเองผมก็เลยไม่ได้อัดคลิป แล้วก็สามอันนี้เดือดร้อน อันนี้เดือดร้อนจริงเพราะว่ามันมีหมาอยู่ตัวหนึ่งหมาใครไม่รู้มาติดอยู่ในที่ที่ดินหลังบ้านผมอะมันจะเป็นที่โล่งๆที่ตรงนั้นนะไม่ได้ทำประโยชน์อะไร แต่ว่ามันเป็นที่ของเราไงแล้วมันจะมีพวกไม้วัชพืชไม้ต้นไม้อะไรเงี้ยขึ้นรกขึ้นรกเป็นป่าทึบเลย แล้วมันมีหมาอยู่ตัวหนึ่งหมาใครไม่รู้ ไม่ใช่หมาของคนในซอยข้างบ้านด้วย มันมาติดอยู่ในที่บ้านผมเลยและที่เนี่ยมันจะเป็นเวลาฝนตกน้ำมันจะขังเนาะไอหมาตัวเนี้ยมันก็มันอยู่ตัวเดียวมันมาจากไหนไม่รู้ มันจะหอนหอนทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ซึ่งหนวกหูมากเสียงรบกวนมาก ติดมาเกินสามปีนะติดอยู่ในที่หลังบ้านผมนะโทรให้เทศบาลเขามาเอาไปมันก็ไม่มา มันห่วยแตกมากเลยพวกพวกอ่าอบตอะไรพวกเนี้ยไม่ทำอะไรเลยอ่ะมันรอเงินเดือนกันอย่างเดียวเลยมั้งเนี่ยพอโทรไปหลายรอบแล้วมันก็ไม่มานะก็ปล่อยมันหมาเนี่ยมันก็หิวอ่ะซึ่งทำไมถึงไม่ให้อาหารมันใช่ไหมเกิดมันไปกัดใครเข้าอ่ะตอนนี้กฎหมายก็คือใครให้อาหารหมาจรจัดอ่ะถือว่าผู้นั้นเป็นเจ้าของหมาโดยชอบ ซึ่งเราไม่เอาเราไม่อยากเดือดร้อน เกิดมาเป็นง่ำขาใครเข้ามาง่ำเด็กขึ้นมาเราซวยเลยนะ ต้องไปชดใช้เขานะถ้าเทศบาลไม่เอาไปก็รอมันอดตายอ่ะเออ โอเคช่างมันแล้วกันเรื่องหมาเราไปเริ่มเกมกันดีกว่า นี่เลยโหมดมาตรฐาน เกมนี้น่าสนใจดีนะเป็นภาพแบบโลลิน่ารักน่ารักนะเป็นหนูน้อยเลยนะ อืม ไม่รู้เกมมันยาวหรือเปล่าแต่ภาพสวยนะเออ จะได้อยู่ ซึ่งผมก่อนหน้านี้ผมเล่นไปแล้วนะเพราะว่า แต่ว่าอัดคลิปแล้วลืม <laughs> ลืมเปิดไมค์
ここでいいのかな、
ไหนๆก็พูดถึงไมค์เช็คก่อนว่าลืมเปิดไหม
この古い城の中で。
โอเคเปิดไมค์ละกดอัดยังวะ เออกดอัดไปละ นี่ปราสาทที่นี่แน่นอน ที่นี่คือที่ไหนน้อง ติดพลาสเตอร์ที่เข่าเลย ติดผ่านถุงน่องเลย
玉座に。
สู่บัลลังก์ บัลลังก์ บัลลังกัง
そこにたどり着けば、
ถ้าฉันไปถึงบัลลังก์ก็อาจจะ
きっと私自身の謎を解く鍵があるはず。
ฉันอาจจะรู้ได้ว่าตัวเองเป็นใคร น้องเขาน่าจะความจำเสื่อมเนาะเฮ้ยเสียงแมว
猫ちゃん？
นี่กดจัง คุณแมวก็แมวน้อย หาหา มองไปทางใดก็ไม่เห็นใคร มองไปทางนู่นก็ไม่เห็นใคร
黒猫は私を導いてくれる。
แมวดำน้อยจะนำทางฉันไปสู่บัลลังก์ น้องเขาตามหาบัลลังก์นะ
そうだ。
เห็นเขาบอกว่าเออ
まず黒猫を探さなきゃ。
ถ้าเจอบัลลังก์ก็แบบเหมือนจะจำอะไรได้ขึ้นมาเหมือนน้องเขาความจำเสื่อมไปแล้ว อ่า เราก็ไม่รู้นะความจำเสื่อมจากอะไร เพราะผมเล่นไปได้หน่อยเดียวเอง แล้วก็ฉันต้องหาแมวดำน้อยก่อน แมวน้อยดำก่อน แมวดำน้อย เออถูกแล้ว
よし、行こう。
เอาละลุยกันเลย ไป น้อง เกมนี้มันลัดชิ่งได้ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่เอาไม่รัด ผมผมคิดว่าน่าจะรัดได้นะ โอเค โหลดสักครู่ ปิ๊บเรียบร้อย อืม ก่อนจะรับชมก็รบกวนกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ เออ ลืมพูดเลยนะเนี่ย มันจะบ่น ไป อันนี้อะไร กด E อธิษฐานต่อรูปปั้นเทพธิดาเพื่อบันทึกเกม คุณเสียพลังชีวิตทั้งหมดจะมันจะเกิดใหม่ที่รูปปั้นเทพธิดา โอเค บันทึกเกม อุ๊ย สไลด์ โอเค ขอพร อวยพร บันทึกเกมเรียบร้อยแล้ว ไป ไปกันในน้อง น้องหนู เมื่อกี้ผมพูดไอ้น้องเหรอ ไม่ใช่ กดค้างเพื่อโจมตี โอเค ขวาเล็ง โอเค โจมตีจุดอ่อน จุดอ่อนคืออะไรอะกด F เพื่อโจมตีด้วยคาถา spacebar กระโดด F คาถา โอเค spacebar กระโดด ไป กระโดด โอเค แล้วก็ตีธรรมดา ตีไป ตี จิ้ม จิ้ม อันนี้อะไร อยู่ใกล้คิดตันเสียเงินเพื่อฟื้นฟูมานาเร็วขึ้น อืม ฟื้นฟูมานา อืม ยิง ยิง โอเค อันนี้อะไร control หลบหลีก โอเค เพราะผมตั้งค่าไว้นะ จริงๆมันหลบหลีกเป็น spacebar ผมไม่เอา กระโดดมันต้อง spacebar เนี่ย พื้นฐานของเกมทั่วไป ไม่ไงยิง เอ้ย มีไข่หนึ่งยิง ไม่รู้มันคืออะไรนะ ไอ้วิงวิงเนี่ย ไอ้แสงนะ อาจจะเป็นค่าประสบการณ์ของเราก็ได้ วัด อันนี้อะไรนะ ยิบวิ่ง โอเค วิ่งไปเลย อุ้ยอุ้ยโดนดัก โดนดัก มันคือตัวอะไรไม่รู้ว่าเงา เงาไงไงเงาแง่เลย เงาไงไงเงางับ งับงับคุณ เฮ้ยผมไม่ได้ดูไฟฟ้าที่ผายแล้ว โอเคทันอยู่ วิ่งมาไม่ได้ดูเลยเลย ตีตัวล่างก่อนดีกว่า ไล่วิอู้เกือบไล่วิอู้ไข่มันยิงวะ ไม่ไง double kill เฮ้ยของขวายิงเออ เฮ้ยอย่า อย่านะ นี่ไง ไปละอุ้ยใครมันพ่น ยิงถัง ยิงไห แล้วก็เออที่ผมหายไปนานก็มีอีกเรื่องหนึ่งพอมันไม่มีเวลาอัดคลิปผมก็ไปนั่งเล่น Overwatch เนาะ <laughs> นั่งเก็บเป็นเล่น pass ตอนนี้จะได้เกนจิละ skin skin rare มันอะ อื้อหลบ โอ้ แม่งเอ้ย โดนยิง พ่นพ่นลูกบอลใส่ โดดทึบ อืม ไอ้พวกเงาไงนี่มันเยอะจริงๆ พี่เจมส์ก็ <laughs> พี่เจมส์ก็จะโกรธป่ะวะแต่เขาคงไม่ดูคลิปผมหรอกไม่เป็นไร นัวไปเลย เราเป็น เอฟ ซี เขาเราก็อยากหยอกล้อพูดถึงเขาบ้าง จ้า วิ่งวนวิ่งวนหลอกล่อ นี่มันมีกล่องเฮ้ยเงาไงไงงับเงา อืมห้ามงับเงาเงาเงาไง ตีตีทุบ เอาเอาใจเย็นใจเย็น กด E เก็บคิดตันอันนี้มันจะเป็นพวก เพิ่มเลือดเนาะมันก็มีบอกอยู่ข้างล่างเพิ่มเลือดร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ เอช พี ซึ่งเราไม่ไม่เลือดไม่ลดอยู่แล้วเราเก่ง นี่อะไรเนี่ย การโจมตีอากาศทำให้คุณลอยตัวอยู่ชั่วขณะหนึ่ง อันนี้ผมไม่รู้นะ ตรงเนี้ยมันโดดไปไม่ได้เว้ยเนี่ยมันจะมีกล่องดำๆตรงนู้นนะ ผมว่าวิ่งกระโดดตั้งนานเว้ยจริงๆมันต้องมากระโดดตรงนี้ขึ้นขึ้นบนแท่นนี่ ไอ้โอ้ยลื่นลื่นลื่นแล้วก็ ให้น้องเดินแล้วก็วิ่งเอ้า เฮ้ยถึงเฉยเลยจริงๆมันต้องวิ่งด้วยนะเพื่อความชัวร์ มันต้องวิ่งและโดดอันนี้อะไรกด E ปุ๊บอ่าเพิ่มช่องกระเป๋ามาช่องนึง โดดกลับไม่ถึงนะผมลองละ ปุ๊บ อ่าอุ้ยหน้าจุ่มกำแพงไปเลย ทำไมวิ่งขึ้นมาใหม่จากข้างบนนะโอ้โหแย่เลย จริงๆนะเราควรตีไอ้ไอ้ตรงนี้ก่อนเว้ย อู้ ปึ๊บ นี่จริงๆมันต้องควรตีไอ้นี่ก่อนแล้วลงไปข้างล่างนะ
眠り夜目覚めし
ว่าข้างหลังเราเปิดแล้ว ไอ้ยัง โหเข้าเก้าเองเลยวะ กดตีเรื่อยๆดีกว่าอีกไวกว่าเยอะเลย อืม ตี เออจริงๆเนี่ยเราควรตีเอแท่นตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปเก็บกล่องทางขวาเนาะผมก็ลืมไป ใครเล่นตามก็ตีเอแท่นตรงนี้ก่อนนะจะได้ลงไปทีเดียวไม่ต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงมาใหม่ อ่าลงลงลงอุ้ยลื่น ชิปไม่ต้องกดค้างนะครับใครใครวิ่งอ่ะกดเดินหน้าแล้วก็ชิปทีเดียว น้องก็จะวิ่งให้ละ ไปเลยแต่ว่าวิ่งก็ระวังด้วยนะน้องก็ล้มได้นะเวลาหลอดพลังงานหมดอ่ะ อู้ฮึบเดี๋ยวผมวิ่งให้น้องล้มให้ดู ล้มน่ารักมากเลย อื้อ ล้มหัวทิ่ม อุ้ยน้องน่าสงสาร เราจะไม่แกล้งน้องให้ล้มนะอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้อะไรเนี่ยอธิษฐานรูปปั้นสามารถเสริมพลัง ก็คืออัพอัพเกรดเลเวลตัวละครเราได้นะ ปึ๊บกด E เก็บของ มา save checkpoint ก็เพิ่มความสามารถนี่ไง ผมจะเพิ่มเป็นเอ่อ เพิ่มพลังโจมตีเวท เพิ่มไปหมดเลย ได้ตีบอสแรงๆเหลือหกหน่วยหกหน่วยไปเพิ่มเป็น อัพอึดจะได้วิ่งเร็วๆเหลือหกหน่วย ไม่พออัพแล้วก็อันนี้แลกเปลี่ยนไม่แลก อันนี้ผิวผิวก็คือ skin นะจะเห็นได้ว่าผมมี skin หนึ่งเพราะว่าผม เอ่อเล่นไป เนี่ยผมเอาชนะไอ้ทาเนียได้เนี่ยก็เลยได้ skin มาเนาะ แล้วเราฆ่าทาเนียได้ก่อนแล้วเราค่อย เปลี่ยน skin โอเค skin ก็มีประมาณนี้ ปึ๊บ <coughs> พอจัง ไปลูด เดินทางต่อ เฮ้ย ยา เอออุ้ยรอดหลบแล้วนะทำไมโดนนะ หรือไม่โดนวะ อู้เข้ามาแล้ว ตีกล่อง อ๋อตีไข่พวกนี้มันจะได้แต้มอันนี้ด้วยปะ ไม่ได้สีเขียวมันฮิวเลือดเหรอ ใช่ปะ งงวัดวัดเอา เอา cutscene โอ้ มันให้เราตีตรงนู้นนะ ลายเวทผมจำได้มันจะมีมอนยืนขวางอยู่ โอ้ย
我に
ไม่ไง ตาย โอเคเรียบร้อย ตายหมดแล้ว อ่ะแล้วทำอ๋อเหลืออีกตัวหนึ่งงูก็งงอยู่ว่าทำไม ทำไมมันถึงเปิด นี่ไงเปิดเรียบร้อย เฮ้ยมีอีกตัวโอ้ ยิงหน้าแหก อุ้ยไม่ตายว่ะ เฮ้ยทำไมมันเยอะจังเล่นก่อนหน้านี้ไม่เห็นเยอะอย่างนี้เลย เออเรียบร้อย นี่ไง ไม่รู้เสียงหมามันเข้าไมค์ป่ะนะมันเริ่มเห่าเริ่มหอนแล้ว เออผมก็ ผมก็อยากเล่าเรื่องเออ เรียกอะไรอ่ะ เรียก อันนี้อะไรอ่ะสามารถเลี่ยงความอ๋อเลี่ยงไร้คาถาดูซับโอเค ผมก็อยากเล่าเรื่องของตัวเองบ้างนะเหมือนแบบเล่าชีวิตเราตอนเรียนตอนเป็นทหารหรืออะไรเงี้ยเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ย เอออยากเล่าเหมือนกันนะแต่ว่าคอนเทนต์จะไปซ้ำกับ กับ เอ่อกับคุณบูมอ่ะ ขอพูดขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยเนาะ
見つけた、
กลัวว่าจะโดนดราม่าว่าเอ้ยก๊อปก๊อปเขาเอามาแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ยคอนเทนต์ก๊อปนี่หว่าอะไรเงี้ย
黒猫ちゃん。
แต่ว่า มันเป็นเรื่องของเราเข้าใจไหมก็อยากเล่าบ้าง เป็นมันเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากทำคลิปแนวนั้นนะนะ ก็ถ้าใครอยากให้เล่าก็คอมเมนต์ไว้ได้เนาะผมจะหาโอกาสมาเล่า ว่าตั้งแต่เรียนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เป็นทหารชีวิตในการเรียนการเป็นทหาร ปัจจุบันอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้างเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรเงี้ยเออ อยากเล่ามาก โอเคเข้าเรื่องเข้าเกมต่อพบแล้วเจ้าแมวน้อยเมื่อกี้แมวโดนรังแกอยู่นะ ไม่นะเจ้าแมวน้อยกำลังอยู่ในอันตราย อุ้ย มาช่วยแมวใช่ไหม จัดไปน้อง เงาไงไงเงาไงเงางับเงาโอ้ยวัดโอ้ยเงางับไง เออ อยู่ไหนวะ อุ้ยเฉียวหน้า จิ้วจิ้ว ชาร์จเออ ยิงไปเลย เอ้าทำไมโดนตัวเดียวยิงตรงกลาง เอ้ายิงไม่โดน นี่ เออ ด้วยแมว แมว เอ้าไม่เข้า cutscene โอเคเข้า cutscene แล้ว น้องแมว
もう大丈夫だよ。
ไม่เป็นไรแล้วนะเจ้าลงมาได้แล้ว
降りてきて。
แงว แมวดำ เอ้ยนะผมอยากเลี้ยงแมวดำบ้างอะ
怪我がなくてよかったね。
ไม่เคยได้เลี้ยงแมวดำเลยมีแต่แมวสามสีแมวสีส้มแมวขาวแมวอะไรพวกเนี้ย แมวสีเขาเรียกอะไรสีสว่างเหรอ สีที่มันแบบเหมือน เหมือนเทาๆหน่อยเออ
私といれば大丈夫だよ。
ตอนนี้จะปลอดภัยแล้วอุ้ยรูปรูปรูปหัวน่ารัก
カバンに入ってて、私が守ってあげる。
มานี่เจ้าแมวน้อยฉันจะปกป้องเธอเอง โอเค ใส่กระเป๋า ไม่ไงเอาแมวยัดใส่กระเป๋า เงี้ยว
黒猫ちゃんは私を導いてね。
แต่เจ้าจะเป็นผู้นำทางของฉัน โอเค แมวอยู่ในกระเป๋า โอเคเราได้แมวมาเป็น <coughs> เครื่องนำทางแล้ว อืม เฮ้ย เออเกือบแล้วเกือบโดนยิง แคมป์มันแคมป์รอเราเว้ย ไอ้เจ้าเงา ไปวิ่ง เลี้ยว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  โอ้ยจะเบรกทำไมเนี่ยน้องเดี๋ยวเบรกสิ ไม่ทำไม่ล้มหรอกนา อุ้ย เงา โดดข้ามหัวเฮ้ยมันไม่เห็นแล้วเนี่ยเท่ว่ะ ตีกล่อง โอ้ยโอ้ยพอพอพอใจเย็นน้อง ยิง เฮ้ยมีของ อี คุณได้รับสิบสองหมวกแม่มด คืออะไรวะ แล้วก็เราต้องไปทางไหนนะเรามาจากข้างล่างโอเคไปข้างหน้า อุ้ย เงาไงไงวิ่งใส่เรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาวะเงาพัฒนา เกาะทหารม้าที่บุก เงาของทหารเนาะ ปราสาทนี่มันก็ใหญ่นะ ไปลงข้างล่าง ปึ๊บอู้ ข้างล่างเฮ้ยตรงนี้มันทาง ทางไปไหนอะ อ๋อตรงนี้มันไปไม่ได้ ผมเคยมาแล้วมันไปไม่ได้ไว้ทางเนี้ยจำได้เลย โอ้ยโอ้ยน้องล้มอุ้ยลืมดู <laughs> ลืมดูพลังงาน เนี่ย เรา damage ไม่พอเนาะเลยเลือดเลือดไอ้เสานี่มันเด้งเด้งทันเราตีอ่ะ ก็เลยไปต่อไม่ได้ หรือหรือไปได้วะ ลอง
深き眠りよる
อัดพลังเวท
力の源よ。
ชาร์จ ไอ้ยัง ไม่ได้เลือดไม่ลดเลย ตีปุ๊บเลือดเลือดลีกลับปั๊บก็ช่างมันแล้วกันทางไปต่อมันจะอยู่หลังรูปปั้นเนาะ โอเค <coughs> เก็บไว้ ไม่ได้ใช้หรอก แต่ว่าเก็บไว้ก่อน โอเคอธิษฐานต่อรูปปั้นก็เป็นจุด checkpoint เพิ่มความสามารถเหรออุ้ยมีร้อยหนึ่งเนี่ย <coughs> ผมเอาไล่ไวมาแล้วกัน เอาไล่ไวเร็ววิวห้าปึ๊บเหลือยี่สิบเอ็ด point ยี่สิบเอ็ด point เหรออืม ก็ mana ไหม mana mana กับความอึด เดี๋ยวเก้าอ่ะความอึดอีกอันหนึ่งเวลสี่ปึ๊บ เรียบร้อยจะได้วิ่งนานๆหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะล้มหัวทิ่มหัวตำ เบรก อู้ตรงนี้ตรงนี้มันเป็นบอสนะ บอส อันนี้อะไรเนี่ยกด C เพื่อล็อกเป้าหมายโอเค อันนี้อ่าเมื่อมานาต่ำ น่าจะวันสัญลักษณ์ไอ้อะไรวะ วรรณยุกต์ตกนะ ไม่เอกกับไม่เอกหาย การโจมตีด้วยคาถา หรือการหลบหลีกจะฟื้นฟูมานาโอเค นี่คิดตันคุณภาพต่ำ มันคือคิดตัน เอ็ม พี ใช่ไหมโอเคเก็บไปใช้ มา สู้บอสตัวแรก pattern เกมอันนี้มันก็จะคล้ายๆกับพวก Dark Souls อะไรเงี้ยแต่ว่าภาพมันจะเป็นภาพแบบน่ารักน่ารักเนาะมันจะมีบอส เล่นไปเรื่อยๆแล้วเราจะเจอบอสอะ นั่นอะไรนะ เอออะไรอะนะ อุ้ย พึ่งท่อนตอนแรกผมนึกว่าอีกท่อนนึงมันอยู่ใต้ดินนะแบบ โอ้โอ้ปิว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  กระเด็นกระดอนกระเด้งกระเดือก นึกว่าอีกครึ่งท่อนมันจะโผล่มาไม่โผล่ไหม เฮ้ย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  โอ้ยแลกกันคนละที ชาร์จเออ ยิงหัว ยิงอุ้ยยิงทีห้าห้าว่ะ ชาร์จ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  ไม่ไงเราเอาดิ เอาปะล่ะ เฮ้ยชิบหายแล้ว โดด โดดโดด โดดหลบ โดดเอาคนละทางเออ เปี้ยงสองร้อย ยิงยิงซ้ำซ้ำซ้ำยิงหัว เฮ้ยคูเต็มหัวน้องโอ้ย มานาหมดแล้วว่ะ เฮ้อหลบไม่ทันน้อง อือ อือหลบ หลบ หลบโอเค เอาจะยิงนั่นไงโอ้ยโอ้ย เฮ้อ ทำไมมันตีเยอะขึ้นกว่าเดิมวะ ไม่ไงสองร้อยโอ้โห แล้วผมเล่นนี่ เลือดไม่ลดขนาดนี้นะ <laughs> ตอนเล่นรอบแรกเลือดมันลดขนาดนี้ จะทำให้ฉันดูแย่ไอ้เจ้านี่เขกหัวแม่งเลย
おっとっと。
พูดโตโต อ่ะ ตีโคตรแรง ดีนะเล่นแบบแบบกลางๆอ่ะใช่ไหม หรือ easy ก็ไม่รู้ในโหมดอ่ะ
私を止めようとしたんだ、
ถ้าเล่นระดับยากสุดนี่คงตายไปละ
このクラフトソウル。
วิญญาณประดิษฐ์นั่นมันพยายามจะหยุดฉันใช่ไหมพยายามฆ่าเลยแหละน้อง
つまり玉座は本当にこの屋上にあるってことだね。
หมายความว่า มันอยู่ที่นี่เพื่อเฝ้าบัลลังก์โอ้ อ่าถ้าได้ยินเสียงแมวนี่แมวในบ้านผมนะ เสียงไอ้ไข่ต้มมันชอบร้อง ชอบร้องหาผม
どうして？
ผมปิดห้องอยู่ <laughs> ไม่งั้นมันเข้ามาป่วนนะ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ วิ ลุกขึ้นจิบหายนะเฟสสอง อู้ ห้ามผ่าน จุดนี้ไป
まだ魔力が残ってる。
หายแล้วน้อง ทำไมมันมีพลังมากมายมหาศาลขนาดนี้ ไม่น่าเชื่อไม่จริง อุ้ย น้องแมว ไม่เอาว่ะ
猫ちゃん。
เจ้าแมวน้อย ฉันจะหยุดเจ้าที่นี่แหละ ระเบิดพลัง แบบระเบิดตัวตายแบบเบจิต้า เฮ้ย แมวปกป้องเราไว้ว่ะ โอเคไม่รู้เสียงมอไซค์เข้าหรือเปล่า <laughs> มอไซค์คนข้างซอยซอยข้างบ้าน อ่ะ เรียบร้อยอุ้ย เอา เออ น้องตกไปกับแมว หายแล้ว ตก ตกไปใต้ ศาสตร์ ชั้นใต้ดินไหมเนี่ยทั้งนั้นอะเพราะว่า เราเข้าปราสาทตรงที่เราอยู่บนพื้นดินนะเนาะต้นเกมอะแสดงว่าอันนี้แม่งอยู่ใต้ดิน อุ้ย มะแมว
のべた様。
เลดี้โนเบต้าตกลงต้าหรือตาวะเนี่ย มันชื่อญี่ปุ่นนะภาคญี่ปุ่นผมเรียกตาแล้วกันนะโนเบตะ
やっとお戻りになられましたか。
คล้ายๆโนบิตะเลยวะ ในที่สุดคุณก็กลับมา อ้าว แค่นี้เหรอ แมวพูดได้นะเจ๋งว่ะ อันนี้น่าจะใต้ดินนะมันมีต้นบรอกโคลีด้วย โอ้ตบตบ ตบตบ
君、
จะนอนอยู่ตรงนี้อีกนานแค่ไหนเนี่ยลุกขึ้นได้แล้ว
いつまで寝てるの？早く起きなよ。
น้องหลับโคตรลึกเลย ตบหัวสั่นหมดเลยหัวโยก ลุกลุกลุก
ここは？
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เอาไม่ตกใจที่แมวพูดได้เหรอ เอา
行くよ。
มานี่
ついてきな。
ตามมาตรงนี้
少し見て回れば道があるはずだ。
เราต้องใช้เส้นทางอื่นมันเชื่อมต่อกันหมด โอเคไปทางอื่น
黒猫ちゃんが喋ってる。
เจ้าแมวน้อยเป็นไปได้ไงนี่เจ้าพูดได้เหรอเนี่ย เอา แมวพูดได้
何がおかしい。
ฉันเป็นผู้รับใช้ของแม่มดโนเบต้า
僕はノベタ様の眷属なんだぞ。
ผู้ยิ่งใหญ่แน่นอนฉันพูดได้ ก็คือเราคือผู้ยิ่งใหญ่แล้ววะ
君、
สำหรับคุณคุณจำภารกิจของคุณได้ไหม
自分が何をすべきか分かってる？
จำไม่ได้น้องยังไม่รู้เลยตัวเองเป็นใครนะ เผลอยังไม่รู้อีกตัวเองคือโนเบตะเนี่ย
私は
มันต้องไปที่บัลลังก์น่าจะจำได้แค่อย่างเดียว
玉座へ行くの。
คือต้องไปที่บัลลังก์ อ่า อืม โอเคครับสำหรับเกมแม่มดน้อยโนเบตะก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ หากมีความผิดพลาดประการใดก็ขอกราบประทานอภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายลาก่อนเดี๋ยวเล่นต่อเลย